มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับ เกมนี้มีห้อง เกม ห้องนี้มีคุณไทเทอยู่ด้วยนะคุณไทเทนี่เจอกันเกมที่2นะคุณผู้ชมเมื่อกี้เล่นกันไปเกมหนึ่งแล้ว ฝากรอย แค้นเอาไว้แล้ว
You must send help. Don't ask questions, just do as you're told.
มาดูกันว่าเกมนี้ จะเป็นยังไงฮะ ไปเราไปเปิดแมปซ้ายขวาเลยครับได้รถแร่2คันคุณผู้ชม เปิดแมปซ้ายขวาหมาของใครเข้ามาพี่น้อง ลงรถ เปิดให้ทั่ว ไปเปิดตรงกลางไป ดาวเทียมแล้วก็ Battle Lab ฮะโอ้ลืมซื้อรถถังแล้วเนี่ย ลืมซื้อรถถังซื้อรถถังเปิดให้ทั่วเปิดให้ทั่ว หมอนี่มันเอา รถถังมาอยู่หลังบ้านเหรอคุณผู้ชม มันจะให้เราไหมฮะ ไฟฟ้า spy มา เก็บกองเก็บกองไป นู่นไปนั่น ใช่ไม่ใช่จะเอากล่องสิ ไฟฟ้าปั๊ม ไม้น้องหูเปิดในตู้อะเปิดในตู้ <laughs> เก็บฐานแร่เก็บแร่ได้ในบ้านมันพอดีนะ มาเลยไอ้หนู ไม่มีอะไรให้ปลอมตัวฮะเราไปสดๆไปสดๆไม่ต้องปลอม เร็วอย่าเลือกลักอย่าเลือกลัก ไป เปิดประตูมาไอ้น้อง ลุยกันเลยไอ้น้อง เปิดประตูซะไอ้น้อง ดึงไปทางซ้ายก่อนนะดึงไปทางซ้ายแล้วสปายไปทางขวาคุณผู้ชม ล่อ damage ลง เรียบร้อยโอ้ยกะจะเอาฐานคนด้วยสักหน่อย กะจะเอาฐานคนด้วยสักหน่อยแต่ไม่ทัน อุ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรมาตรงกลางทำไมอุ้ยไม่ได้มาตรงกลางมาบ้านผมคุณผู้ชม <laughs> ไอ้เทมเอาคืน เทมเอาคืน โอ้มันข้ามมาเลยเหรอ โอ้โหเกินไปแล้วโหเกินไปแล้วรีบมาทำไมอ่ะคิดถึงเหรอ <laughs> มากูสวน กูไม่สนอ่ะกูแตกมึงแตกเอาดิ <laughs> กูแตกมึงแตกนะกูแตกมึงแตกนะกูเอาบ้านมึงนะกูเอาบ้านมึงนะ <laughs> แม่งหัวเราะ อยู่ๆก็วิ่งข้ามมาหาผมคุณผู้ชมกูจะดูมันรีบดูมันรีบ อะไรอะไรอะไร นี่กูขายก่อนเดี๋ยวโดนตัวเองฮะขายก่อนฮะ ไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหน อุ้ยมาเยอะว่ะมาเยอะว่ะไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะกูหลอกลงซ่อมแล้วนะออกลงซ่อมแล้วนะ อะไรอะไรยิงโอ้ยฐานแม่แตก โอ้รีบอะพี่เทเขารีบ คนช็อตไปช่วยฮะ ไม่ไหวรถถังออกไม่ทัน คนช็อตไปช่วยด่วน ก็ทำไมมันไม่ยิงกันวะ ยิงมันสิเออ ไป มารับข้างหน้าต่อ อะไรอะไร อะไร ใจเย็นนะพี่เทใจเย็นนะ มีอะไรค่อยๆคุยกันมึงต่อถามมาหน้าบ้านกูทำไมเนี่ย คิดถึงขนาดย้ายบ้านมาหาเลยเออโอ้ยิงกูไม่หยุดเลยมึงยิงกูไม่หยุดมือเลย <laughs> โอ้ยโฟเทสมายุ่งอะไรเนี่ย คนกำลังซัดกันอยู่โถ่เอ้ยมาขัดจังหวะเข้ามาเสียบตรงกลางเฉย คนกำลังดุเดือดกันเลยไอ้น้อง เออไปไถมันไปอย่ามายุ่งกับกูนะ อ้าวอ้าว อ้าวคนตีละคนตีละเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ fortress แล้วไงอ่ะ fortress แล้วไง fortress แล้วยังไงเพื่อน fortress แล้วยังไงเอาดิเอาดิมีจะมาอีกเหรอ เอาดิตอนนี้ พี่พร้อมพอสมควรนะพี่พร้อมพอสมควรนะไฟฟ้าหมดฮะ ฟ้าหมดเติมไฟฟ้าก่อน มาดิฮะมาดิฮะพี่เทโหพี่เทเล่นดุเดือดมากเล่นเร็วโห ยอดไปเลยฮะ มันต้นเกมเลยนะ มันต้นเกมมันต้นเกม โคตรมันโคตรมัน ย้ายมาตรงนี้ดิกัน spy หน่อยฮะข้างๆมันเป็นพันธมิตรนะเดี๋ยวมันนั่งฮอมาคุณผู้ชม อยู่ข้างหน้า ไฟฟ้าปั๊ม ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน เปิดแมปดิ โอ้คนบินคนบินอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ลงรถมาเพิ่ม เดี๋ยวผมจะใช้ chopper ครับคุณผู้ชม มา chopper เลยแล้วกัน มันไม่มีการอากาศนะเทอะ เทมันไม่มีการอากาศเว้ย โดนกูแน่ โดนแน่เพื่อนต้องโดน แกต้องโดนอ้าววางไม่ได้ ติดไปหมด ย้ายสิ อ่าฮะ ก็อีกอันหนึ่งอันนี้ขายออกไปหามาน้อง เดี๋ยวต้องโดนเพื่อน โดนฮะ มาอีกชุด บ้านโล่งไม่มีการอากาศนะ โล่งโจ้งล่อนจ้อน เอาช็อตมากันปั๊มหน่อยฮะ เราต้องป้องกันปั๊มของเราเอาไว้ เดี๋ยว chopper นี้เสร็จแล้วออกเป็นอโพคาลิปต่อเลยฮะคุณผู้ชม ไว้กันบ้าน โอเค ต่อมาข้างหน้า โอเค มาอีก ลงซื้อถูกอุ้ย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 มันสอยมันสอย มันสอยผมอะ สอยผมอะ เงินหมดวะ มา ไปอะ อุ้ยออกรถสอยมาแล้ว ออกรถสอยมาแล้วคุณผู้ชม มา นี่เร็วกับพี่อะน้องฝ่าเข้ามาเลยมา ปั๊มมึงอะไปก่อน ไปก่อนปั๊มมึงอะ อะไรอะไรบุกมาเหลือคันเดียวเหลือคันเดียวเพื่อน กูกลับละ กูกลับละเป็นไงอ่ะเล่นเร็วกับพี่เป็นไงอ่ะน้องเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ วางกูบึ้มจากรถถังให้หมดเลยวะ วางมา แน่นะเหรอแน่นะเหรอแน่นะเหรอน้อง แน่นะเหรอ มากูปีชีพชุดเนี้ย <laughs> ออกอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน เพื่อนออกอะไรไม่ได้แล้ว โดนกูแน่มึงโดนกูแน่เล่นกูไว้เมื่อกี้แหมอยู่ๆบุกพรวดพลาดมาเลยคุณผู้ชม จะโหดเกินไปแล้วฮะ ไปฮะลุยกันต่อลุยกันต่อซัดต่อยารอฮะ คิดถึงก็ไม่บอกเดี๋ยวเรามาหาเองไม่ต้องมาหาเราเป็นไงอะ <laughs> จิ้มอะจิ้มจิ้มซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาที <laughs> เติมหน่อยเติมหน่อยล่วงไปหลายลำคุณผู้ชมอะไรเนี่ยไรโน่อะไรเนี่ยอะไรอะไรจอดทำไม เหลือฐานไฟฐานไฟเหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไมเหลืออันเดียวแล้วเพื่อนเหลือดาวเทียมเหรอมีป้อมไหมนะไม่มีป้อมเหรอมากูเข้าไปเลย โดนกูแน่ โดนกูแน่บอกลาได้เลยเพื่อน เข้าถึงแน่นอน <laughs> มันเล่นเร็วกับเราอะนายอะ มันมาทำเราอะ พี่เตนะพี่เต ทำผมได้ก่อนหน้านี้เจอเกมหนึ่งนะคุณผู้ชม มันดีอะ พี่เทเขาอยู่รอล้างแค้นไว้ ต่อไม่ได้มันติดบั๊กว่ะคุณผู้ชม อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาฟอร์เทสลุยเข้าไปฮะ กวาดพันธมิตรด้านข้างอีส้วมอีส้วม ออเรนนูบ <laughs> ไปว่าเขาทำไมอ่ะ เจไปว่าเขาทำไมอ่ะ มาก็ทำไมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
Unit ready. Spy plane ready.
มาลุยกันเลยฮะ
On hold.
อย่ารอช้าคุณผู้ชม
Under attack.
อย่ารอช้าเราต้องรีบลุยฮะ
Building. Unit lost.
ไปฮะกวาดมันเลยฮะกวาดมันเลย
Unit ready.
กวาดมันเลย
Firepower upgraded.
ลุยมันเข้าไปเลย นี่มาทางนี้อะไรอะไรอ๋อนึกว่า spy ตกใจ นึกว่า spy เข้ามาคุณผู้ชม เทหัวเราะไว้เทหัวเราะไว้เทชอบใจเทชอบใจ
Unit lost.
<laughs> ชอบใจอ่ะเพื่อน ระเบิดปั๊มมานะแซดไว้แล้วเปลี่ยนเป็นเลข6นะ แล้วเราคุมเลข5ต่อ
Unit lost.
ตั้งเลขไว้มันจะทำให้คุมง่ายขึ้นนะคุณผู้ชม unit อ่ะ
Unit lost.
ไปน้อง ฐานแม่ไปหวั่นแล้วเพื่อน มา
Unit lost.
ไลโน่ออกมาสิ โอ้ยมาเหรอป้อมสอยมาสิ ไม่น้องไม่น้อง ลุยมานะ ลุยมานะอย่ารอช้า ทำไมโอ้ติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปทางนั้นดิ นี่ขายออกไปสิ พวกนี้ออกมาสิอ๋ออโพคาลิปขวางอยู่อโพคาลิปขวางอยู่ ได้แล้วแล้วนั่นโดนอะไรอะไปซะละ มา เข้าไปกวาดมัน กวาดเกลี้ยงครับกวาดเกลี้ยง ลุยเข้าไปกวาดเกลี้ยง กวาดให้เกลี้ยง ยังไงอ่ะเนียนกริบเนียนกริบ เนียนเก็บเนียน จัดเลยเก็บให้หมดชุดนี้ ไม่ต้องให้มันฟื้นขึ้นมาได้อีกฮะ ฮะ ย้ายมันนี่อ๋อจบไปละ มาเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ ผู้ชมตอนนี้ช่องของผมมีระบบสมาชิกแล้วนะฮะท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนช่องนะฮะ สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับมีให้เลือก2แบบนะคุณผู้ชมเป็นเลี้ยงชาเย็นกับเลี้ยงกะเพรานะแล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกเลยฮะ มันเหมือนกันนะแต่ผมตั้งไว้2เรท เอาตามที่สะดวกครับ ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถ้าสะดวกก็จะดีมากเลย <laughs> ถ้าสะดวกจะดีมากเลยฮะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชม เป็นกำลังใจฮะ ถ้าเป็นสมาชิกเนี่ยตอนนี้จะสามารถดูคลิปวันเสาร์อาทิตย์ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมจะลงคลิปวันเสาร์อาทิตย์ให้ชมนะสำหรับสมาชิกนะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกก็จะสามารถชมได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์วันละ1คลิปครับผม มา เดี๋ยวผมจะใช้ชาเขียวคุณผู้ชมต่อฐานรถถังมาข้างหน้าเลย ผมต่อฐานรถถังมาข้างหน้าเลยผมจะใช้ชาเขียวกับมันนะ ชาเขียวเสียวนะจ๊ะไอ้น้อง เดี๋ยวผมเอาไลโน่ไป เป็นตัวเคลียร์เส้นทางเอ้ยไม่ใช่เอาคีรอฟไปเป็นตัวเคลียร์เส้นทาง แล้วก็เอาชาเขียวตามไป ให้มันรู้สำนึก ว่าแคมป์ เท่ากับตุย คนแคมป์เท่ากับตุยไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวรอให้หมดนี่ก่อน ช้าจังวะ เอารอแป๊บนึงฮะคุณผู้ชมรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะเล่นชาเขียวฮะ ส่งชาเขียวไปให้เขารับประทาน รถขนนมปูนปูน รถขนนมปูนปูนนะ
Unit ready. On hold.
Acknowledged.
Construction complete.
โอเค นี่เซตเป็น5โอเค มา ลุยเข้าไป
New rally point
มานี่ ชาเขียวตามมาติดๆฮะ
Unit ready.
ไอ้น้อง เราออกรถถังช่วยไปเรื่อยๆนะโอ้ยกำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยวฐานรถถังข้างหน้ามันจะแตก ไม่ทันไรแตกซะแล้ว เราต้องเคลียร์ chopper ตรงนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเคลียร์ chopper ฮะ มาน้อง รับประทานน้ำที่พี่ส่งมาซะดีๆอย่าขัดขืน อย่าขัดขืนโอ้ไปออกันอยู่ตรงกลางนั่นโดนกูเองแน่โดนกูเองกูว่าแล้ว ผมกะแล้วว่าต้องโดนผมเองคุณผู้ชมมันไปออกันอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไปออกันอยู่ตรงนั้นน่ะโธ่เอ้ยกวาดมาทางนี้ ไล่มันนะไล่มันนะ เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้วเพื่อน เพื่อนเริ่มโดนแล้วเพื่อน คีล้อมันจะหมดว่ะ เราต้องเอามาส่วนเดียวฮะเพราะว่าถ้าเอาไปหมดนี่มันปิดทางชาเขียวมันเข้าไม่ได้คุณผู้ชม มาเอารับ damage ส่วนหนึ่ง มาน้อง แน่นะเหรอ แน่นะเหรอเพื่อน เพื่อนแน่นะเหรอเอาชาเขียวไปกิน กินให้อร่อยเพื่อน มาเสริมอะ อัพที่2โอ้ยแตกข้างนอก เอาแม่งให้หมดเลยมาลุยฮะ ส่วนหนึ่งมาฝั่งนี้ช่วยกันรับ damage 2ฝั่งไปเลยอู้หู บอกแล้วมันจะแตกข้างนอกนะ มานี่ทั้งหมดเลย มาให้หมดไอ้น้อง ชาเขียวทุกคันมานี่ไอ้น้อง ชาเขียวแตกนี่มันเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆนะจริงๆนะ ไม่มีอะไรสวยเท่านี้อีกแล้วโอ้ไปซะแล้วยังไม่ทันหมดเลยเพื่อนโอ้เอ้ย